นี้นะครับทีนี้ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูความคืบหน้ากรณีกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มทะลุวังนะครับล่าสุดปรากฏว่าทางตำรวจได้ไปยื่นขอถอนประกันตัวผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุวังนะครับในขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่อคล้ายๆกันกลุ่มทะลุฟ้าออกแถลงการเลยบอกว่าคนละกลุ่มกันกับกลุ่มทะลุวังเพราะว่าแนวทางเนี่ยแตกต่างกันในขณะที่คุณโบณัฐฐาล่าสุดมีการไปขุดภาพตอนที่สสก้าวไกลเคยชูรูปของบุ้งในสภาแล้วถามว่าวันนี้ไม่รู้จักกันแล้วหรือช่วงหน้าเนชั่นทันข่าวเช้าครับ
เครื่องดื่มโปรไวต้ามีโปรไบโอติกจุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีวิตามินซี วิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก แคลอรี่ต่ำ สามสิบ กิโลแคลอรี่ และได้รับเครื่องหมายฮาลาล Call Center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า
ผมอยากจะมาพัฒนาหมู่บ้านของผม เพราะบ้านของผมมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีกรรมการที่เข้มแข็งชาวบ้านสามัคคีกันอยู่กันฉันพี่น้องกันตลอด ผมนายเรือนถาทิพย์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านหนองห้างตำบลหนองล้มอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ในฐานะที่ผมเป็นผู้นำในโครงการ เอส บี จี ในด้านสิ่งแวดล้อมผมก็รณรงค์อยู่เรื่องขยะทุกหลังคาเรือน ลดลงร้อน เพราะบ้านผมมันเป็นตำบลไม่ใช่เทศบาลไม่มีใครมาเก็บ ต้องช่วยเหลือตัวเองหมดกำลังทำงานยังไม่ถึงปีก็ผลตอบรับก็ดีครับ เพราะว่าชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี บ้านหนองห้างของเรามีกลุ่มอาชีพอยู่คือนาแปลงใหญ่ ชาวนาขาเด็บที่เป็นชื่อโด่งดังในขณะนี้นะครับ อายุประมาณ สี่สิบ กว่าๆเนี่ยกลับมาทำนาที่บ้านเชิญชวนเพื่อนฝูง จนประสบผลสำเร็จตอนนี้มีทั้งรถปลูกรถหยอดรถเกี่ยวรถไถ ก็เลยขยายวงกว้างวงกว้างไป ตอนนี้ส่งถึง ประเทศจีนก็มีครับข้าวไรเบอรี่ มันข้าวมันไร้สารเนาะมีคนซื้อกินเยอะ สถาบันการเงินคือเป็นจุดเด่น ผมก็เลยมาต่อยอดกับเขา ก็เลยประชุมกัน เรื่องการออมครับ ตอนนี้บ้านหนองห้างมีเงินอยู่ สิบแปด ล้านแล้วครับ เงินกำไรผลกำไรตอบแทนนะครับ เอาไปใช้ทั้งใบภัยวิบัติฝนตกน้ำท่วม
กำนันผู้ใหญ่ พร้อมรับใช้ประ
สำหรับผมที่มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผมจะมุ่งมั่นพัฒนาตั้งใจทำงานให้จนเกษียณ ผมอยากจะเห็นในหมู่บ้านของบ้านหนองห้างเนาะมีการพัฒนาที่ยั่งยืน
กำนันผู้ใหญ่ พร้อมรับใช้ประชาชน
มือคือแหล่งสะสมเชื้อโรคและไวรัส